สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงหุ้น STARK นะครับหรือว่าบริษัท STARK คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เราไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงหุ้น STARK นะครับหรือว่าบริษัท STARK คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ด้วยความที่วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้เข้าไปดูในข่าวในเว็บไซต์ของหุ้นต่างๆนะครับเขาก็มีการพูดถึงหุ้น STARK กันค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะ ผมก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ ก็พบว่าหุ้น STARK เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีความน่าสนใจนะครับอยู่พอสมควร วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาเล่าเอามาแชร์เพื่อนๆได้ลองเอาไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ สำหรับหุ้น STARK นะครับเคยมีการเปลี่ยนธุรกิจนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยหุ้น STARK เนี่ยทำเกี่ยวกับสื่อและสิ่งพิมพ์นะครับก็เปลี่ยนมาเป็น สินค้าอุตสาหกรรมนะครับวัสดุอุตสาหกรรมและเครื่องจักร ซึ่งถ้าเราย่อยลงไปดูนะครับธุรกิจของหุ้น STARK เนี่ยก็คือเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะครับโดยมีบริษัทย่อยที่เป็นผู้ประกอบกิจการรายใหญ่ ในการผลิตสายไฟฟ้าและสายเคเบิลนะครับ อันนี้คือธุรกิจตัวใหม่ของเขาแล้วก็เป็นธุรกิจหลักเลยนั่นเอง ถึงแม้ว่านะครับเราจะเห็นว่าหุ้น STARK เนี่ยมีการเปลี่ยนธุรกิจใหม่ แต่ว่านะครับธุรกิจอันนี้เขาเป็นโฮลดิ้งนะครับก็คือเป็นการไปถือหุ้นในบริษัทย่อยนะครับซึ่งบริษัทย่อยตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีประสบการณ์ในการทำสายเคเบิลแล้วก็สายไฟฟ้ามากกว่า ห้าสิบ ปีด้วย แน่นอนครับการที่มีประสบการณ์มากนะครับมันก็ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เข้าไปลงทุนได้พอสมควรเหมือนกัน อันนี้ก็เลยถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับการที่หุ้น STARK ไปถือบริษัทย่อยที่มีประสบการณ์มากขนาดนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นรายใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนั่นเอง ถัดลงมานะครับอีกอันนึงที่มีความน่าสนใจก็น่าจะเป็นในเรื่องของอัตรา free float ซึ่งอัตรา free float ในปัจจุบันของหุ้น STARK นะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าอัตรา free float ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับ ซึ่งผมเคยพูดเอาไว้แล้วว่าอัตรา free float ของหุ้นเนี่ยยิ่งต่ำนะครับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็สามารถที่จะควบคุมราคาการขึ้นลงของราคาหุ้นได้นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะการการที่ราคาหุ้นมันจะมีการปรับตัวขึ้นหรือว่าปรับตัวลงเนี่ยมันก็อยู่ที่พื้นฐานของตัวบริษัทด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นฐานของตัวบริษัทมันไม่สอดคล้องกับราคาที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนครับราคามันก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้แค่ในระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ดีก็คือมันก็ต้องอิงกับในเรื่องของงบผลประกอบการด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในเรื่องของงบผลประกอบการของหุ้น STARK นะครับ ในปี หกสาม เนี่ย งบผลประกอบการก็ออกมาดีมากๆเลยนะ เพราะว่ากำไรของตัวบริษัทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี หกสอง มากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเหมือนกันเนาะ เพราะว่าอย่างในปี หกสอง นะครับ กำไรของตัวบริษัทเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสอง ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งในปี หกสาม นะครับ กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดจุดหกหก ล้านบาท หรือคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ก็ถือว่ากำไรสุทธิในปี หกสาม ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ โดยที่ถ้าเราย้อนขึ้นไปดูนะ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับ เราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของหนี้สินของตัวบริษัทที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ ในปี หกสาม เนี่ย สินทรัพย์รวมของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี หกสอง นะครับ เพราะว่าของปี หกสอง เนี่ย สินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสี่จุดหกเก้า ล้านบาท แต่ว่าในปี หกสาม นะครับ สินทรัพย์รวมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบหกจุดสี่เก้า ล้านบาท ซึ่งสินทรัพย์รวมที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันเพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินที่เพิ่มขึ้น โดยที่หนี้สินในปี หกสาม นะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท แต่ว่าในปี หกสอง นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามสาม ล้านบาท ซึ่งถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าหนี้สินมันเพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินหมุนเวียนนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี หนี้สินหมุนเวียนในปี หกสาม นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท แต่ว่าในปี หกสอง นะครับ หนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท ถ้าเราเจาะลงไปดูอีกนะครับ เราก็จะพบว่าหนี้สินหมุนเวียนตรงนี้เนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินที่เกี่ยวกับลูกหนี้การค้าด้วย ซึ่งอันนี้มันหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการผลิตสินค้าหรือว่ามีการค้าขายหรือว่ามีการขายสินค้าอะไรประมาณนี้นะครับ เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้หนี้สินตรงนี้มันเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมเลยมองว่าเป็นเรื่องที่ดี อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราลงมาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นนะ ในปี หกสาม นะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี หกสอง นะครับ ปี หกสอง เนี่ย ส่วนผู้ถือหุ้นก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ล้านบาท ซึ่งตรงนี้นะครับ เข้าใจว่าตัวบริษัทเนี่ยมีกำไรก็เลยเอากำไรตรงนี้มาบวกเป็นกำไรสะสม เพราะว่าตัวบริษัทไม่ได้มีการจ่ายปันผลนะครับ ถ้าเราย้อนขึ้นไปดูข้างบนเนี่ย ตัวบริษัทยังไม่ได้เคยมีการจ่ายปันผล ก็เลยคิดว่ากำไรที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เอามาไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ทำให้เหมือนให้ตัวบริษัทเนี่ยมาเติบโตขึ้น หรือว่าเอาเงินเหล่านี้ไปลงทุนต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะ ถ้าพูดกันถึงหนี้สินของตัวบริษัทที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะพบว่าถ้าเรามาดูในส่วนของค่า ดี อี นะครับ ในปี หกสาม เนี่ย ค่า ดี อี อยู่ที่ หกจุดสองหก เท่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่า ดี อี เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เกือบเท่าๆกับของหุ้นธนาคารเลยนะ อันเนี้ยถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเรามองว่าตัวบริษัทเนี่ยมีการเข้ามาลงทุนนะครับ ก็คือเหมือนแบบกู้เข้ามาเพื่อลงทุนนะครับ เพื่อที่คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยตัวบริษัทจะสามารถที่จะไปได้ต่อนะครับ ตัวธุรกิจเนี่ยสามารถเติบโตขึ้นมา แล้วก็สามารถมีกำไรได้นะครับ ก็กำไรตรงนั้นไปถมหนี้อะไรประมาณนี้ให้มันลดลงได้ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองกันแบบว่าเฮ้ยเราเอ่อเหมือนเราพยายามป้องกันพอร์ตของเราเอาไว้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่าหนี้สินของตัวบริษัทก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างในปี หกสอง เนี่ย ค่า ดี อี ของตัวบริษัทเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เจ็ด เท่า ก็ยังถือว่าสูงนะครับ ก็ยังถือว่าค่า ดี อี ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมมองว่างบแสดงฐานะทางการเงินก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่านะครับ ถ้าเกิดว่าตัวบริษัทเนี่ยสามารถมีกำไรประมาณนี้นะครับ ประมาณเอ่อ สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยได้ตลอดทุกๆปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นไปได้อีกหน่อย ไม่ต้องเยอะก็ได้ อาจจะปีละประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็มีกำไรตรงนี้เอาไปถมหนี้ เอาไปทำให้ตัวบริษัทมัน เอ่อ มีส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ เอ่อ บางปีอาจจะมีการจ่ายปันผลบ้างอะไรอย่างนี้ อ่ะ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นว่าหนี้สินของตัวบริษัทจะลดลงได้มากขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือกำไรของตัวบริษัทเนี่ยมันเติบโตขึ้น แต่ว่ามันก็ยังไม่ ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะเติบโตขึ้นแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่ากำไรของตัวบริษัทจะอยู่ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของหนี้สินของตัวบริษัททีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของค่า พี อี ในปัจจุบันนะครับ ของหุ้น STARK เนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดหกหก เท่า ค่า พี บี วี นะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดสองห้า เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี ก็ค่อนข้างสูงนะครับ โดยเฉพาะค่า พี บี วี เนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ ดังนั้นราคานับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าตัวบริษัทยังไม่เคยมีการจ่ายปันผลมาเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวบริษัทมีกำไรเนี่ยก็เหมือนว่าเอากำไรไปใส่ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เอาไปไว้ในกำไรสะสมนะ มันก็เลยทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของตัวบริษัทมันก็จะเติบโตขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของงบผลประกอบการ แล้วก็ในเรื่องของพื้นฐานของตัวบริษัทนะครับ ที่ผมดูจากงบผลประกอบการนะ อ่ะ โดยภาพรวมก็ถือว่าก็ยังมีความเสี่ยงนะครับ คือย้ำกลับไปอีกทีนะ ก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของหนี้สินของตัวบริษัท แต่ว่างบผลประกอบการก็ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ กำไรขึ้นมาขนาดนี้นะครับ อ่ะ ก็ต้องมารอดูกันต่อไป ทีนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น STARK กันบ้างนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวอลลุ่มในการซื้อขายก็เริ่มเยอะมากขึ้นแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีนะครับ ประกอบกับราคาก็เหมือนจะทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ยิ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยราคาอาจจะอยู่ก้ำกึ่งตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ ในกราฟรายวัน ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ราคาของหุ้น STARK เนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้อีกหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway เป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเลือกทางว่าจะขึ้นไปต่อหรือว่าจะกลับตัวลงมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ถ้าใครอยากจะเข้าไปลองดูนะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเราดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นอะไรได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ว่าตอนนี้ ราคาของหุ้น STARK เนี่ยก็เริ่มมีการ sideway นะครับ แคบเข้าเรื่อยๆนะเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งถ้าเราดูจากกราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาของหุ้นจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็คือมีโอกาสที่ราคาของหุ้น STARK เนี่ยจะเลือกเป็นขึ้นไปต่อนะครับในกราฟรายสัปดาห์ แต่ว่าอันนี้นะครับก็อย่างที่ผมผมบอกนะครับ มันก็ยังมีความเสี่ยงในหลายๆเรื่องเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะลองเข้ามาแบบเข้ามาลองเสี่ยงดูก็ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับหุ้น STARK อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะ โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ